สวัสดีค่ะทุกคน Hi นะคะบูมหนึ่งนะคะวันนี้เราอยู่กับรายการเทยศรีเรือน Today วันนี้เราจะมาอัปเดต Anntonia Porsild Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม กันนะจ๊ะ จะจะบอกว่าจริงๆอ่ะก็แอบอัปเดตบ้าช้านิดนึง <laughs> นะคะก็จริงๆน้องก็ถึงเอลซัลวาดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะแต่น้องก็เดินทางตั้งแต่เมื่อเจ็ดวันที่แล้ว ก็คือวันที่สิบหกตุลา นะจ๊ะ นะจ๊ะเดินทางจาก Hyatt Regency สิ่งที่ประทับใจที่สุดคือ น้อง ขับรถ ด้วยตนเอง นะคะขับรถ Mercedes-Benz ด้วยตนเองไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ ดูหลักฐานได้จากที่ไลฟ์ของเบปปุ้ยได้เลยและทีมงานขึ้นภาพ ซึ่งเอาจริงๆทุกคนก็คงได้เห็นแล้วว่าน้องได้ขับรถ ไปเอง เป็นอะไรที่แบบ มันอาจจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆแต่แบบเรารู้สึก ชอบที่นางงามทำอะไรแบบนี้ มันทำให้เราได้เห็นว่าเขา เขามีไหวพริบเขา ช่วยเหลือตัวเองได้เขาทำได้ทุกอย่าง เขาลุยเขาไม่ห่วงไม่ห่วงลุคตัวเองในบางครั้ง นะคะ ในบางครั้งเขาไม่ห่วงลุคตัวเองคือเป็นอะไรที่ปลื้มปริ่มมากแล้วก็ มันเป็นอะไรที่ธรรมชาติชอบมากนะคะสำหรับน้องคนนี้ Anntonia Porsild นะคะ เมื่อน้องเดินทางไปถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วคุณผู้ชม มหกรรม มหกรรมนางงามก็ได้เกิดขึ้น เป็นดุจดังเหมือนเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ก็คือพลังมวลเทยทั้งหลายแหล่นะคะไปรวมตัวกันอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิชั้นสอง กว่าเกือบ สองพัน คน ถ้ามากกว่านั้นก็คงล้น นะจ๊ะ ทุกคนก็ได้ เจอน้องเจอทีมงานเจอทีม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม เจอแอนชิลีเจอแอนนาเสือที่ไปร่วมส่ง แอนโทเนียนะคะ เราก็เลยก็แบบเรียกร้องอยากให้น้องเดินให้ดูน้องก็เดินให้ดูถ่ายรูปพูดคุยหรือจะเป็นการ เทสเสียง โดย Anntonia Porsild Thailand อะไรอย่างนี้น้องก็ทำให้เราได้เห็นทำให้เราได้ดู เป็นบุญตาก่อนที่น้องจะขึ้นเวทีการประกวด ซึ่งเป็นอะไรที่ปลื้มปิ่มใจกระเทยมากวันนั้นนะคะ เบียดเสียดแค่ไหนกระเทยก็ยอม แต่บอกตามตรงดิฉันไม่ได้ไปจ้ะติดงาน เสียดายมาก แต่ไม่เป็นไร เราเห็นภาพแบบนั้นแล้วเราเราส่งใจไป ส่งกระแสจิตไปส่งน้อง แล้วก็อยากให้น้องทำเต็มที่นะคะ แต่ก็ไม่วายที่จะมีดราม่าในเรื่องของผู้โดยสารท่านอื่นที่มีการมาใช้สนามบิน ก็อาจจะไม่ได้รับความสะดวก เกิดการตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว เราก็ไม่ได้พลการเนาะ ทางกองก็ได้มีการขอทำหนังสือขออนุญาตจากทางการท่าเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทางการท่าก็อนุญาตนะจ๊ะ มันก็เลยทำให้เกิดกิจกรรมในวันนี้ขึ้น ซึ่ง ก็อนุญาตแล้ว เท่ากับเราก็ต้องทำได้ แต่เราก็มั่นใจว่าบรรดาเพื่อนๆของพวกเราก็อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม ไม่ก้าวล้ำไปเขตอื่นนะคะ ก็อยู่ในในจุดตรงที่เหมาะสมที่สุด ดิฉันเชื่อแบบนั้นนะคะ พวกเราพวกเรามั่นใจว่าพวกเราก็มีกาลเทศะมากพอนะคะ เมื่อกิจกรรมส่งน้องไปเอลซัลวาดอร์จบสิ้นเรียบร้อยแล้ว แต่ภารกิจ Universe ของแอนโทเนียก็ยังไม่เสร็จนะจ๊ะ เพราะว่าน้องก็ได้มีการถ่าย วี ที อาร์ ถ่ายรูป portrait ต่างๆกับทางสปอนเซอร์ Turkish Airlines นะจ๊ะ ก็ภาพก็ออกมาสวยงามมากนะจ๊ะ มีทั้งคลิปโปรโมท มีการคลิปโปรโมทอาหารหรือเล้าหรือเป็นเขาเรียกว่าห้องพักผู้โดยสาร เวลาผู้โดยสารรอเปลี่ยนเครื่องอะไรอย่างนี้ก็มีการถ่ายรูปถ่ายทำ วี ที อาร์ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อบนเครื่องบินก็มีการถ่ายรูปพี่แอร์โฮสเตสคนสวย เสิร์ฟอาหาร หรือมีการถ่ายรูปเกี่ยวกับ
Hello, universe.
accessory ต่างๆ ที่อยู่บน Business Class ของ
Hi, everyone, and welcome to Istanbul, Turkey at the Turkish Airlines Business Class Lounge, which is supposed to be one of the largest business class lounges in the world.
Turkish Airlines ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า ต่างๆ หรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ น้องก็ ถ่ายทำ วี ที อาร์โปรโมทให้ กับทางสปอนเซอร์อย่างฉ่ำ
And I can't wait for all of you guys.
นะจ๊ะ เสร็จแล้วหลังจากที่เดินทางเป็นระยะเวลานาน น้องก็ถึงที่ไมอามี่สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นที่ที่แรกที่น้องจะไปพบปะแฟนนางงามที่ฝั่งสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นมีอินฟลูเอนเซอร์ป้าจี้พี่โอมโอลิเวอร์ก็ได้ไปพบปะน้องๆพบปะน้องด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นภาพที่น่าปลื้มปิ่ม นะจ๊ะเป็นภาพที่น่าปลื้มปิ่มแฟนนางงามมารับกันเยอะมากแล้วก็มีการทักทายจากเอ่อชาวเอ่อชาวต่างชาติต่างๆหรือพี่ๆที่อยู่ในสนามบินก็มีการเข้ามาทักทายซึ่งก็มีคนนึงเป็นพี่ผู้ชายที่เป็นคนไทยแต่ว่าทำงานในสนามบินที่ไมอามี่ก็เข้ามาทักทายแล้วก็มาให้กำลังใจแอนซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้เราได้รู้สึกว่า ถึงแม้ว่าพี่เขาอาจจะไม่ค่อยได้รู้เรื่องนางงามแต่แบบเมื่อเขารู้ว่าน้องมี มีการจะมาประกวดเขาก็ให้กำลังใจแล้วก็สอบถามว่าเป็นยังไงพร้อมไหมแล้วก็ บอกว่าสู้ๆอะไรแบบนี้ก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนให้ความสำคัญกับการประกวดนางงามนะคะแล้วก็ น้องก็ได้มีการไปร่วมปาร์ตี้ ไทยปาร์ตี้กับแฟนๆชาวไทยที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะฝั่งนั้นก็ใจดีมากน่ารักมากจัด birthday party ให้กับ Anntonia Porsild ด้วยเป็นการจัด birthday ล่วงหน้านะจ๊ะซึ่งวันนี้วันที่สองพฤศจิกายนเป็นวันเกิดน้องแอนโทเนีย นะคะทางเทยศรีเรือนก็ขอ Happy Birthday ให้น้องทำเต็มที่แล้วก็ประสบความสำเร็จมงสามมาแน่นะจ๊ะ หลังจากที่ได้ปาร์ตี้พบปะสังสรรค์แฟนนางงามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะน้องก็ได้มีการไปถ่ายถ่ายทำคอนเทนต์ต่างๆในเอ่อโซนต่างๆของโรงแรมกีตาร์หรือเป็นโซนต่างๆของฟลอริดานะคะก็ได้มีการถ่าย ลุคต่างๆออกมาให้แฟนนางงามได้ชมกันซึ่งแต่ละลุคก็ ไม่เป็นที่ผิดหวัง เพราะว่าถูกใจกระเทยสุดสวยสุด แล้วเรามีความรู้สึกว่าพี่บูมีการเปลี่ยนสไตล์การถ่ายรูป ใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น รูปที่มีชีวิตเหมือนมีชีวิตเนาะดูจากสีดูจากแสงมันทำให้เรารู้สึกว่ารูปนี้มันมีชีวิตชีวาขึ้นแตกต่างจากปีก่อนๆซึ่งเป็นอะไรที่ create มากๆบอกเลยว่า ฝีมือทีมกราฟิกของ ที พี เอ็น คือเลิศ เลิศ จริงๆนะจ๊ะ หลังจากที่น้องได้มีการไปพักผ่อนพบปะแฟนนางงามถ่ายคอนเทนต์ต่างๆที่ไมอามี่ฟลอริดาโรงแรมกีตาร์เรียบร้อยแล้ววันที่สามสิบเอ็ดน้องก็ได้มีการเดินทางไปที่เอลซัลวาดอร์ นะจ๊ะ ไปที่เอลซัลวาดอร์ ถูกรวบ ถูกรวบนะตรงงวงช้างเลยจ้ะ ต้นเหตุของดราม่าทั้งหมดอยู่ตรงนี้ แต่มันเป็นนี่ว่านี่ว่ามันเป็นดราม่าที่ไร้สาระก็คือ ทีมงานของทางเอลซัลวาดอร์ได้มารับน้องถึงหน้าประตูเครื่องบิน บอกว่าจะมีการขอสัมภาษณ์เกิดขึ้นซึ่งในวันนั้นเป็นวันที่น้องต้องการพักหน้าสบายๆและน้องก็รู้สึก สัมภาษณ์ แต่ แต่ รู้ไหมคะ น้อง สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้โดยการ touch up หน้าตัวเอง ออกมาได้สวย ด้วยเครื่องสำอางน้อยชิ้น เธอ เครื่องสำอางน้อยชิ้นอะมีแค่แบบอารมณ์ feel แบบ แป้งพับที่เขียนคิ้ว ที่ปัดแก้มอายไลเนอร์อะไรแค่เนี้ยลิปสติกแค่เนี้ย แต่ น้องสามารถที่จะสวย fresh ได้ตอนสัมภาษณ์ตอนบันทึกเทปคือสวยเลยอะ พูดเลยนะต้องพื้นฐานฮะพื้นฐานหน้าคือต้องมาดีแบบ เทปปั้นอะถึงจะแบบ touch up ได้แค่เนี้ยพอแล้วสวยอะ ซึ่งมันเป็นลุคที่เราชอบชอบมากๆคือ การตรงนั้นนะมัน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 ทำให้น้องได้พิสูจน์ตัวเองว่าแบบ อ้าว วันนี้ฉันต้องการพักหน้าแต่มันเกิด มันเกิดเหตุการณ์ บางอย่างมาแทรกซึ่งมันเป็นเหตุการณ์สำคัญน้องจะ เอ่อ ช่วยเหลือตัวเองได้ยังไงซึ่งน้องก็ทำได้ดีเพราะน้องก็ touch up หน้าออกมาแล้วสวยแล้วก็สัมภาษณ์แล้วภาพที่ออกมาก็สวยสวยมากสวยแบบ ดุจเป็น Miss Universe มาเยี่ยมเอลซัลวาดอร์แล้ว พูดเลยว่าพื้นฐานนางงามเรามาดีจริงๆนะคะ จากที่น้องนะคะได้มีการสัมภาษณ์กับทีมเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน้องก็ได้มีการไปร่วมทำกิจกรรมต่างๆกับทีมเจ้าภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร่วมทำอาหารพื้นเมืองประจำเอลซัลวาดอร์นะคะก็คือปูปูซัตซึ่งดิฉันแอบเห็นมาแล้วนะคะแบบไป search ใน YouTube น่ากินมากมันเป็นเหมือนคล้ายๆแป้งที่ห่อไส้อะไรสักอย่างแล้วข้างในมันมีชีสแล้วเขาก็เอาไปจี่กับกระทะซึ่งมันน่ากินมากเลยฉันอยากลองกินมากเลยอ่ะหรือว่าเราต้องหาสามีเป็นชาวเอลซัลวาดอร์ หรือว่าเราต้องเปิด YouTube แล้วเดี๋ยวไปหาซื้อวัตถุดิบจากแมคโครมาลองทำดูไหมอะไรอย่างนี้แต่ ดูจากที่น้องทำแล้วแบบ น้องแบบ ก็แอบดูชำนาญอยู่นะดูทำกับข้าวเก่งอะไรอย่างนี้นะคะก็แล้วก็ดูมีความสุขกับกิจกรรมที่ทางกอง ไม่ใช่ทางกองสิทางประเทศเจ้าภาพจัดมาให้นะคะแล้วก็น้องก็ได้มีการไปเยี่ยมชมผลงานศิลปะของ เอ่อศิลปินชื่อดังนะคะที่เป็นตำนานของเอลซัลวาดอร์ที่เอ่อ
แกลเลอรี่ชื่อดัง
เอลอาร์
ที่เอลซัลวาดอร์
เรียกว่าอะไรนะ
ศิลปินท่าน
เอลอาดอร์เดอดิอุสหรือเปล่าอันนี้อันนี้คืออ่านแบบทับศัพท์จาก
ลักษณะ แล้วก็
จากจากในจากในรูปมานะก็คือก็ได้มีการเยี่ยมชม
เครื่องมือของพวกของ souvenir ต่างๆที่มาจากเอลซัลวาดอร์ด้วย
แบบ art gallery ต่างๆของ ศิลปินชื่อดัง ของเอลซัลวาดอร์นะคะแล้วก็น้องก็ได้มีการไปถ่ายทำ วี ที อาร์ อื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็น วี ที อาร์ โปรโมทประเทศเอลซัลวาดอร์หรือจะเป็นในเรื่องของการถ่ายรูปลุคต่างๆในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆซึ่งจะบอกว่ามันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆแล้วก็ในระหว่างทางก็ผู้คนก็ให้ความสนใจน้องมากๆว่า Oh my god this is Miss Universe Thailand this is Miss Thailand แล้วทุกคนก็ก็จะมีเด็กน้อยมาขอถ่ายรูปมีครอบครัวมาขอถ่ายรูปซึ่งทุกคนน่ะรู้จักแอนโทเนียหมดเลยเกือบทั้งหมดแล้วเพราะว่าพอน้องลงเครื่องก็เป็นไวรัลเลยพอน้องมาคนแรกลงเครื่องคนแรกแล้วก็มันเป็นภาพจำที่ทุกคนจำว่าอ่า Miss Thailand you are first you are first one in El Salvador ว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะเป็นเอ่อกูไม่รู้นางงามท่านหนึ่งนะคะเขาจะมาเอ่อร่วมรายการกับเราด้วยในการวิดีโอคอลในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะคุณบูมสอง
สวัสดีค่ะคุณบูมหนึ่ง
คุณบูมสองสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ก็ดีค่ะงานเยอะช่ำ
อื มอยากจะถามว่าเป็นยังไงบ้างเจ็ดวันที่ผ่านมาของน้อง
งานเยอะ
Anntonia Porsild
ถือว่าทำได้ดีนะชอบมากและประทับใจน้องมากๆค่ะเพราะว่าน้องมีความเต็มที่กับทุกๆทุกๆเรื่องจริงๆที่น้องจะต้องแบบต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหมในเจ็ดวันนี้เราประทับใจอะไรน้องเป็นพิเศษคะ
ชอบตรงที่ขับรถ
อ่า
ไปสนามบินคือมันทำให้เราได้รู้ว่าเออเฮ้ยนางงามเรา
อือหือ
นางงามเราลุยนางงามเราทำได้ทุกอย่างจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกหลายอย่างที่แบบชอบแต่ก็ยังนึกไม่ออกนะแต่แบบชอบมากๆเพราะนางงามเราพร้อมในทุกๆเรื่อง
ค่ะ อืมบูมก็เชื่อว่าอย่างนั้น
ค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าแบบอยากให้น้องเต็มที่ทุกๆวันอยากให้น้องเต็มที่ทุกๆวันค่ะก็เชื่อว่าน้องต้องทำได้
อืม จริงจริง อ่ะขอถามคุณบูมสองเรื่องประเด็นดราม่าล่าสุดของฟ้าใสหน่อยที่เออเหมือนกับว่ามีนักข่าวไปถาม
อืม อ่า
ว่าถามความเห็นของฟ้าใสเนาะว่าเนี่ยมีดราม่าเกิดขึ้นว่าเออแอนโทเนียถึงประเทศเอลซัลวาเอลซัลวาดอร์เราไปถึงหน้าสดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมีการให้สัมภาษณ์จากฟ้าใสแบบในเชิงที่ว่าประมาณว่าเออแนะนำแอนโทเนียแล้วก็เกิดมีดราม่าระหว่างแฟนนางงามค่ะ
อืม นี่ว่าน้องอาจจะไม่ได้ติดตามอย่างใกล้ชิดขนาดนั้นน้องอาจจะตอบคำถามตามที่ได้ยินมาจาก
อืม อื
พี่นักข่าวว่าแบบเออหน้าสดน้องก็เลยแบบมีการพูดแนะนำออกไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆน้องอาจจะไม่ได้รู้ใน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 เบื้องในเบื้องลึกว่าแบบมันเกิดอุบิเหตุเกิดขึ้นตรงที่เออเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยเขามารับเราถึงหน้า
ม อืม อืมหืม
gate เลยนะแล้วก็แบบเรียกเราไปสัมภาษณ์เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะ
เอาเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ประเด็น
น้องแก้ไขปัญหา
อ่าใช่ก็คิดว่า
ได้ดี
คิดว่าฟ้าใสน่าจะยังไม่ได้รู้อะไรแบบ
อืม ใช่
ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ว่าน้องน่าจะสัมภาษณ์
อืม
ตามที่ที่ที่น้องรู้มาแค่ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นการแนะนำ มันอาจจะเป็นการแนะนำ
อ่าใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดนี่ว่าถ้าเกิด น้องน้องรู้ เออเขาเรียกว่าน้องน้องเขาเรียกว่าน้องน้องรู้ลึกๆเนี่ยน้องจริงๆน้องก็อาจจะเข้าใจก็ได้แต่ว่าสิ่งที่น้องให้สัมภาษณ์ไปบุมว่ามันน่าจะเป็นอาจจะเป็นคำแนะนำ
อืม
ดีกว่าให้มันเป็นคำแนะนำดีกว่าเพราะบางบางทีเออฟ้าใสก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ติดตามแบบอย่างใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถูกใช่ก็คิดว่าน้องอาจจะไม่ได้ตามขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่
เนาะ ก็จริงๆอืมก็อยากให้แฟนนางงามแบบเพลาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่ใจเย็นๆหน่อยเธอบางที
ใจเย็นๆก่อนอย่าอย่าเพิ่งไปอะไรขนาด
รุ่นพี่ก็อาจจะให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเขาอาจจะไม่ได้รู้อะไรลึกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเอาดีๆแอนโทเนียเราก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะ
ค่ะ อืม ใช่
เพราะว่าพื้นพื้นหน้ามาคือดีมากนะหน้าสดดีมากนะ
อืม
touch up นิดหน่อยก็คือสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อ้อ
เพลาๆหน่อยใจเย็นๆหน่อยเนาะแบบ
ค่ะ ได
เดี๋ยว้
อืม
เดี๋ยวลูกสาวกลัวกันหมดไม่มาประกวดแกเอ้ยบางที
ค่ะโอเคยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณบูมสองมากๆนะคะที่มาร่วม
เบาๆขอบคุณนะคะ
เป็น กูไม่รู้นางงามให้กับเราในวันนี้ได้มีการมาพูดคุยเล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะที่มาร่วมสัมภาษณ์กันวิดีโอคอลกันในวันนี้นะคะก็วันนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะเข้าไปร่วมโหวต
ใช่กูไม่รู้ อ่า ค่ะบ๊ายบาย
Voice of Change กันนะคะที่ ซี ไอ Talk Page นะทุกคนโหวตได้ฟรีนะจ๊ะเอาสักคนละโหวตเนาะจริงๆมันก็มีโหวตเสียตังค์โหวตฟรีด้วยก็ไป ถ้าเราไม่มีงบประมาณมากเราก็ไปช่วยกันโหวตคนละเสียงเนาะเพื่อที่จะให้ น้อง อย่างน้อยก็ เอาจริงๆเราหวังมงหลักแต่ถ้าเกิด น้องชนะทุกแคมเปญที่มีเกิดขึ้นมันก็ดีเหมือนกัน เนาะก็อยาก เชิญชวนให้ทุกคนไปโหวตใน ซี ไอ Talk แล้วอ๋อแล้วก็อย่าลืมไปโหวตในที่เอ่อแอปพลิเคชัน Miss Universe ด้วยนะจ๊ะไปโหวตกันเยอะๆนะ โหวตไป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 โหวตตรงไหนตรงไหนคือตรงไหนนะคะไปโหวตกันนะคะก็พอบูมไปโหวตเรียบร้อยแล้วจ้าก็ซื้อโหวตไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ตามงบประมาณที่เรามีไม่เดือดร้อนนะจ๊ะก็ช่วยกันโหวตน้องเยอะๆนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเทยศรีเรือน Today นะคะแล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องทางต่างๆด้วยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการมาอัปเดตเรื่อยๆนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ